สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 พี่น้อง แดดช่วงบ่ายฮ้อนฮ้อนจ้ะ ฝนคือสิเซาแล้วล่ะพี่น้อง หายไปหลายมื้อแล้วจ้ะ บ่ตกน้ำก็เริ่มแห้งแล้วเด้อจ้ะ ทางใดฝนตกก็ไล่มาทางนี้เด้อพี่น้องจ้า หลายคลิปเนาะค่ะ หลายอาจารย์กะเดินดีค่ะ แล้วกะหลายความฝัน รอเด้อจ้ะ คนกะถามความฝันมาหลายหลาย รอจ้า สาวบ้านนาจะพยายามเนาะค่ะ ตามทุกเซียน ตามทุกอาจารย์เด้อค่ะ รอค่ะ กะหลายอาจารย์กะเข้าดีเดินดี เลขวิ่งกะยังเดินดีเนาะจ้ะ กดรอ กดซับสไครบ์ กดแชร์ออกไป เปิดค่าการมองเห็นจ้ะ คลิปนี้สาวบ้านนาหยิบยกตัวเลขจากลุงส่ง เลขเงินแสนพี่น้อง เลขวิ่งเงินแสน งวดว่างหันผู้ใดโชคผู้ใดหมานนำเพิ่นเนี่ยค่ะ เข้าไปที่ 03 ตรงๆ เต็มๆ เลยจ้ะ งวดนี้คลิปนี้เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนานั่งมาเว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 สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง กะยังคงเดิม สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด ทางลุงส่งเลขวิ่งเงินแสนเพิ่นกะนำมาฝากมาต้อนเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ กะย้ำอยู่เก่าว่าทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแนวทางเด้อพี่น้องจ้า เล่นให้มีสติเนาะจ้า เบิ่งให้เข้าใจฟังให้จบ บางคนก็ฟังบ่จบเนาะค่ะ ฟังให้จบว่าสาวบ้านนาบอกว่าจังใดเด้อพี่น้อง แต่ว่าคันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คันบ่มักก็เลื่อนผ่านจ้า เอาเพื่อบ่การเสียเวลาจ้า ไปเบิ่งว่าลุงส่งเพิ่นส่งตัวเลขตัวใดมาให้สาวบ้านนาเว้าให้ฟังแน่เนาะค่ะ ฟังให้จบเด้อพี่น้อง ย้ำฟังให้จบจ้ะ เอาไปเบิ่งไปฟังในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า งวดใหม่เบิ่งสถิติงวดก่อนก่อนจ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นงวดเก่าเด้อค่ะ เข้า 03 ตรงๆ 03 ตรงๆ เลขหลักเพิ่นนี่ ส่วนมากจะมาสองตัวเลยค่ะ งวดก่อนก็มาสองตัวเนาะ งวดนี้ก็มาถึงสองตัว เลข 3 ก็คือออก 03 บน 9 นี่คือ 89 ข้างล่าง จับตาที่เลขหลักเพิ่นดีๆ เด้อพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ ที่เอาสถิติงวดเก่ามาฝากมาต้อนพร้อม เดี๋ยว FC สิว่าบ่เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็ตัวเลขลุงส่ง แต่ลุงส่งเพิ่นได้ส่งมาให้สาวบ้านนาแล้วเด้จ้ะ นี่ เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนา เลขออกปุ๊บเพิ่นส่งมาปั๊บเลยจ้ะ สาวบ้านนาก็เลยถามว่าว่างบ่ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะ เพิ่นให้สาวบ้านนานั่งเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง แต่บ่เป็นหยังจ้ะ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเนาะ เลขตัวใดก็ได้จ้ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ตามนี้เนาะ ได้มาแล้วค่ะ อันนี้งวดใหม่เด้อค่ะ งวดต่อไป เนี่ยจ้ะ ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม ตรงกับวันอังคารเด้อค่ะ เลขออกตรงกับวันอังคาร ทางลุงส่งเพิ่นให้มาแบบนี้เด้อจ้ะ แนวทางเด้อจ้ะ รัฐบาลแนวทางวิ่งบนล่างฟันไปที่ 9 กับ 6 จ้า เลขหลักกะมีสามตัวคือเก่า คือมี 1 มี 7 มี 8 จ้ะ สำหรับตัวเลขจับคู่นี่ค่ะ ลุงส่งจับคู่ให้มาที่ 19 79 89 61 67 และ 68 จ้ะ เน้นให้ที่ 19 79 และ 67 จ้า สำหรับเลขสามตัว 619 179 และ 967 เด้อพี่น้องจ้ะ ลุงส่งบอกว่าโชคดีรวยๆ ว่าซั่นว่า เอ้า เดี๋ยวสาวนาจะไปคัดลอกใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้า สาวนาคัดลอกใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วเด้อค่ะ ทางตัวเลขลุงส่ง เลขวิ่งเงินแสนจ้า เลขวิ่งเพิ่นเดินดีค่ะ เลขหลักเพิ่นกะเดินดีเด้อพี่น้อง บางครั้งนะคะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เลขหลักเพิ่นนี่จ้ะ โอ้ วันนี้สาวนามัก 19 เด้อค่ะ มัก 19 กับ 79 ค่ะ ยังคิดว่า 9 จะมาคือเก่า ฟ้าวไปหาจับไว้ค่ะ 19 นี่อั้นคู่งวดพี่น้องจ้ะ ตามนี้เด้อค่ะ อันนี้งวดใหม่จ้า เดี๋ยวจะเปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะ จะเป็นการตัดสินใจให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ตัดสินใจง่ายๆ ขึ้นเนาะ นี่จ้ะ สถิติงวดเก่ากับงวดใหม่มาประกบกันให้เบิ่ง ทางลุงส่งบ่มีโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ ปล่อยแล้วก็คือปล่อยเลยค่ะ ปล่อยมาแล้วบ่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ สูตรหวยคำนวณเพิ่นเนาะค่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณค่ะ ทางลุงส่งเพิ่นยากปานใดเพิ่นก็ได้นำตัวเลขมาฝากมาต้อนเนาะค่ะ ผู้ใดได้นำเพิ่น 03 ตรงๆ นี่ก็ดีใจนำเด้อค่ะ ผู้ใดบ่โชคบ่หมานก็ลุยต่อจ้ะ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง เบิ่งเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักเด้อเนาะค่ะ ก่อนจะนำไปลงทุนค่ะ ก็ยังย้ำคือเก่าทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือผู้ใดเนาะค่ะ อยากแบ่งปันตัวเลขในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถแอด ID Line QR Code อยู่ต้นคลิปเด้อค่ะ สาวบ้านนาทิ้ง ID Line QR Code ส่วนตัวเนาะค่ะ ทักทายมาได้จ้ะ บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณแม่นๆ เลขความฝันแม่นๆ อยากแบ่งปัน สามารถทักทายมาได้เลยจ้า ตัวเลขกะความฝันเนาะ ก็คนถามมาหลายจ้ะ สำหรับความฝันของคนพิมาย แล้วก็ความฝันของคนฝันแม่นๆ 560 ว่างั้นกะผู้ใดโชคผู้ใดหมานนำเพิ่นกะดีใจนำเด้อค่ะ รอค่ะ ยังสิติดตามให้คงเดิมเนาะค่ะ แต่ว่าคนฝันแม่นๆ 560 กะได้ยินแว่วๆ อยู่จ้ะ เดี๋ยวจะติดตามให้เนาะค่ะ ก่อนอื่นก่อนใดล่ะกะฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ เปิดค่าการมองเห็นค่ะ ถืกปิดกั้นคักพี่น้อง เปิดค่าการมองเห็นให้นำแน่จ้า เอาพี่น้อง คลิปนี้เป็นตัวเลขลุงส่ง เลขวิ่งเงินแสน กะมักกะค่อยจัด ขัดกะเลื่อนผ่านเด้อค่ะ เป็นแนวทางสูตรหวยคำนวณ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ สูตรหวยคำนวณบ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใดจ้ะ ทุกอย่างแล้วบุญหนุนนำเท่านั้น อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทานให้ครบเด้อค่ะ อยากได้เงินเทวดาเนาะค่ะ เอาพี่น้อง คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป ขอบบุญขอบคุณทั้งลุงส่งเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณ FC เนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณสู่คู่สู่คน ให้มีบุญหนุนนำ มีโชคร่วมกัน คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ อย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้นำแน่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ